Keep it mellow. I smoke and keep it mellow. I drink and keep it mellow. Every day I keep it mellow. Every day I
และเราก็อยู่กันในเกม Among Us นะครับ ก็ตี้ของเราในวันนี้มีกันอยู่ประมาณ สี่ คน รวมเมย์ด้วยเป็น ห้า วันนี้เราก็เลยจะมาเล่นวิ่งไล่จับ กฎของมันมีอยู่ว่าคนที่เป็นคนร้าย พอเป็นคนร้ายปุ๊บ ต้องนับ ต้องนับตั้งแต่ หนึ่ง ถึง ยี่สิบ แล้วคนที่เป็นคนบริสุทธิ์จะต้องทำ quest ไปด้วย เอาชีวิตรอดไปด้วย หนี impostor ให้ได้ แล้วห้าม report เมื่อเจอศพ เจอศพ อย่าไปสนใจ ทำเป็นเห็นฝุ่น เห็นขี้มดไป ฉะนั้นก็ทำภารกิจของตัวเองให้ครบ และ impostor ต้องฆ่าทุกคนก่อนที่ภารกิจนั้นจะเสร็จ เราจะมาเป็นคุณหมอ คุณหมอไชเท้านะครับ วันนี้คุณหมอไชเท้ารับบทเป็นคนดีล้านเปอร์เซ็นต์ บอกเลย ไม่อยากใส่อันนี้เลย เวลาแอบมันแอบไม่ได้
ไม่
ใส่นี่แล้วกัน นี่ วันนี้คุณหมอใช้เท้า
มันเหมือนไม่ได้ใส่เลยนะเมย์
เอ้า ก็นี่ไงคุณหมอก็ต้องใส่หน้ากากเพื่อความปลอดภัยเผื่อติดโควิด ต้อง ต้องปิด Wi-Fi ด้วยใช่ไหม
ใช่
อ๋อ ตายแล้ว มา
ใครเป็นคนแรกอย่าบอกนะว่าพี่อีกแล้วอ่ะโอ๊ยใครเป็น
ผม
อีกแล้วเหรอสีสีเหลืองสีเหลืองเป็น
อะไรนะเป็นเหรอ
หนึ่ง
น่ากลัว
เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอา
สอง
เอิร์ธเหรอ
สาม
ชิบหายแล้ว วิ่งผิดห้อง
สี่ใช่แล้ว
เฮ้ย เฮ้ย
ห้า
เอ้ย เดี๋ยว
หกเจ็ด
อ๋อ แม่งเอ้ย แม่งเอ้ย มาผิดทาง
แปด
กลับลำไม่ได้แล้ว
เก้า
ไม่นะ
สิบสิบเอ็ดสิบสอง
ไม่เสีย
สิบสามสิบสี
กูมุดท่อได้ไหมวะ
่ สิบห้า
เดี๋ยวนะ
สิบหกสิบเจ็ด
เอาอะไรเอาอะไรมามุดท่อน่ะ
สิบแปดสิบเก้ายี่สิบ
พี่หมายถึงพี่เนี่ยมุดท่อได้ไหมอ่ะ
ไม่นะ แล้วคือเราจะหนียังไงในเมื่อด่านทางเดินมันทางเดี่ยวมามากเลยนี่ ไม่นะ เจอแน่เลย
นี่ผมปิดสัญญาณใช่ไหมใช่นะ
ปิดแล้ว
โอเค
มีทั้งหมดกี่ quest นะ
พี่เฟิร์สสีอะไรนะ
เจ็ดเหรอ
ใช่ เจ็ด
เฟิร์สสีแดงเหรอ
ไม่บอก
มุด เอ้า
สีแดงไง
เอาดิโอ้
<laughs>
ใช่
ถอยหลังก่อนนะ
สัญญาณตรง
ทำไมยังไม่ปิดอ่ะ
ตัวไหนอะ
แมปไงกด Wi-Fi อ่ะที่มันเหมือน Wi-Fi อ่ะ
วายควายครับวายควายกดปิดวายควาย
นี่ ผมกดไปแล้วใครแก้ใครแก้ใครแก้
สีเหลืองแก้เห็นอยู่ในห้องอ่ะ
ไม่รู้
เดี๋ยวเธอนะเดี๋ยวตีตายเลย
เหลืองเหรอ
ใช่เหรอ
นี่ไง
เออใช่
สีเหลือง
ในห้องข้างล่างอ่ะห้องล่างมันเป็นห้องแก้
ใช่เหรอ
Wi-Fi
ก็ว่าอยู่ผมกดไปแล้ว
อ้าว
อ่ะโน้ตไปโกงเขาทำไม
อ๋อไม่รู้อ่ะ
มันมันจะขึ้นให้ quest ทำอ่ะอันนั้นหนูก็เคยเป็นนะ
ลืมลืมผมลืม
แต่ก็มีถามนะ
ว่า
เอาแล้ว
ไม่ปิด Wi-Fi หรอ
อย่าว่าดิอย่าว่า
แกล้งเฟิร์สอ่ะ
เราก็งงฮะผมเปิดปิดไปแล้วไม่ใช่เหรอวะ
เอ่อมุมมองฆาตกรนี่แคบไหม
แคบอยู่พี่
โอเคเลย
อุ้ยเมย์ตกใจอ่ะ
จะตกใจทำไม
ก็มายืนทำไมตรงนี้นะ
นอนไม่รับ
อ่ะป้าหนูต้องทำ
ใจมันกระสับกระส่าย
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ เดี๋ยว
อะไรอ่ะ
กำลังจะทำ quest พี่เปาทิ้งหนูว่า กำลังคิดอยู่เดี๋ยวนะ
อยู่
เดี๋ยวนะ ขอทำ quest ก่อนเดี๋ยวนะ
อยู่ด้วยกันก็ตาย อยู่ด้วยกันก็ตาย
อยู่ๆก็ยืนอยู่เฉยๆให้ค่าเฉยเลยอะ
ก็มันทำ quest อยู่ไงร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วกำลังโหลด ให้มันแบบ mission complete แต่คือแบบมาต่อย
อ่ะ
คือเฟิร์ส
โน้ตโน้ตขอเดินเร็วกว่านี้อีกนิดนึงดิ
อืมใช่รู้สึกช้าไปนิดนึง โอ้ยเร็วไป <laughs> พอคุณ <laughs> โอ้ย
อย่างนี้ก็ดีนะแบบ
ไม่เอาผมบังคับยาก
งั้นงั้นเลยอ่ะ งั้นงั้นเลยอ่ะงั้นงั้นอ่ะ
โอ โอเคโอเคประมาณนี้แหละประมาณนี้แหละ
โอเคใช่ไหม
กดเลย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 กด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 เลยกดกด
ใช่ประมาณนี้แหละกำลังดี กดเลยเหรอ กดเลยเหรอเปล่า
E เจ็ด เออ กดกดเกม
เม
บอกแล้ว
ที่เป็น
เป็น
คุณหมอใช้เท้าน่ะเป็นคนดีมาตลอดสามสิบปี
หนึ่ง สอง
อุ้ย quest เฮียแล้ววะเนี่ย
สาม
อุ้ยทำไมมันเปลี่ยนแบบใหม่วะ
สี่ ห้า หก เจ็ด แปด
เวทอย่างเยอะ
เก้า
เออ
โอ้ quest เยอะจัด
สิบ สิบเอ็ด
จะรอดไหมเนี่ย
สิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหก สิบเจ็ด
ไปข้างล่างก่อนดีกว่า
สิบแปด สิบเก้ายี่สิบ
ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง
สอง
ยี่สิบสาม
ไอคนที่นับเนี่ยแหละจะตายคนแรกอะ
ยี่ ยี่สิบสี่ อ่ะอ่ะอ่ะ
อุ๊ยตกใจสิ
มันแอบไม่ได้อ่ะ ที่แอบมันแทบจะไม่มีเลยอ่ะ
เอาเหมือนรู้ว่าผมวิ่งไปทางเนี้ย
รู้ดิ
เออ
ไม่เนียนเฟิร์สไม่เนียนไปเรียนมาใหม่ไป
อี
<coughs>
อยู่ไหนวะ
กรีดทำกรีดทำไม
อยู่แล้วไม่อยู่แล้ว
โน้ตโน้ตอยู่ไหนโน้ต
ไม่นะไม่นะสีเหลืองแน่ๆเลย
อยู่แล้ว วิ่งไปทางขวามืออะวิ่งไปทางขวาอะ
โน้ต ไม่ต้องมาโกหก
ขวาจริงๆพี่เปาผมเป็นวิญญาณผมเป็นทุกอย่าง
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรพี่ก็เออ
ก็ยังก็ยังมีแม่อยู่ไง
ปล่อยไปก่อน เออยังมีเมย์อยู่เจอเมย์เมื่อไหร่ก็เชือดอ่ะ
สีแดงแดงจะไว้ใจได้กา
สีแดงอยู่ตรงไหน
สีแดงที่ไหนเล่า
สีแดงตาย
สีแดงพี่
สีสีแดงเป็นน่องไก่ชุบแป้งทอดอยู่นี่ไงเดินผ่านแล้วหิวเลย
แล้ว
โดนฆ่าแล้วโดนทิ้งอ่ะเออที่กินแล้วเสียของมากเลย
สวัสดีจ้า
<coughs>
quest เราต้องเสร็จ
お前はもう死んでいる。何？
เสร็จนะ quest เราต้องเสร็จนะ
เหมือนจะห้องสแกนนะเห็นแวบๆไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่า
เนี่ย
ไม่นะไม่นะ
แวบอีกแล้ว
พี่เปาอย่าทำอะไรหนูพี่เปาอย่าไม่นะพี่เปาอ้าวตรงนี้ไม่มีแล้วนี่หว่า
ไม่นะ อะไร
ไอ้คนละฟากเลยเมย์เอ้ยไม่ต้องกลัวเมย์เดินแบบนั้นน่ะเจอแน่นอน
บ้าบอ
โอ้โหเสียวท้องเลย
ท้องเลยเหรอใจเย็นลูกใจเย็นลูก
เสียวท้อง แบบปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บจะตายแล้วไม่นะ
ไม่นะ
ไม่นะรูดบาทเฮ้ย
ไม่นะ
ไม่นะ
อะไรลูกศรอะไรมันเยอะแยะแท้วะ
ไม่นะไปแล้วไปแล้วไม่อยู่หรอก
ไม่นะ
ไม่นะเผลอหลุดปากไม่นะ
ยังรูดบัตรอยู่หรือเปล่ายังรูดบัตรอยู่หรือเปล่า
ดูดูสิรีบรีบดูเร็ว
ผมวิ่งไปลงซ้ายล่าง
อ๋อเหรอจริงเหรอ
ยังเมย์อ่ะ
<laughs>
ๆไม่นะไม่นะของแท้เลยไม่นะไม่เคยได้เป็นกับเขาสักทีท้อแท้
ไม่นะ <coughs> เย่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 
ไม่นะพี่เปา
นับยี่สิบเลย
ใช่ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสาม
ไอ้เหี้ยเดินแผงวงจรปิด
สี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ
สวย
<laughs>
ไม่นะ
อยู่ตรงไหนกันน่ะ
ผมอยู่สายล่างฮะเชี่ยตกใจสีเหลือง
หรอ ทำอะไรอยู่ซ้ายล่างอ่ะ
อืมไม่รู้เหมือนกันพี่เพราะผมบอกผิดเนี่ยผมไม่ได้พูดความจริงเนี่ย
หรอ
ใช่แล้วใช่แล้ว
อย่าให้เจออย่าให้เจอเฟิร์สนะเฟิร์สสีอะไรนะสีฟ้าหรอ
ใช่แล้วครับ
อยากตายคนแรกใช่ไหม
ไม่หรอก
อืม
อาจจะเป็นเมย์ก็ได้
ไม่ต้องกลัวครูดาวอยู่เมย์จะวิ่งไปไหนอ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เปา cooldown ได้ไง ยังไม่ได้ฆ่าใคร
ก็ก็ตายไปแล้วนะตัวหนึ่ง
อยู่สายล่างครับ
หรอ
ใช่แล้ว
เดี๋ยววิ่งไปละ
โอเคโอเค
ตรงกันข้ามแน่ๆเลยนะที่พี่เปาจะทำน่ะ
อะไรก็กำลังลงไปนี่ไง
ไม่จริง
จริง
หนูเห็นหนูรู้หนูเห็นพี่เปาอยู่
เมย์ <laughs> โอ้ยเมย์ไปแล้วเว้ยเมย์ไปแล้วเว้ยเมย์ไปแล้วเว้ย ไม่พี่เปา
บอกอยู่โอ้โหเดินไปขนาดนั้นวิ่งกลับทำไมตัวเองไม่หนี
พี่เปามีการเช็คอะพี่เปามีการเช็คอะคิดดูอะ
หนูบอกแล้วว่าตรงข้ามกับที่พี่เปาจะลงไป
ทุกคนตายเพราะเฟิร์สนะ
ใช่พี่เฟิร์ส
<coughs>
สีเขียวมันเข้ามาพอดีหรือไงเนี่ย
โอ้โห
เมย์เหรอ
เมย์แน่
นับวันพันปีกว่าจะได้
ใจ
โอ้
เป็น สอง
ไปละ
สาม
ไม่อยู่ละ
สี่
แถวที่เถื่อนที่หายเลย
ห้า หกเจ็ด แปด เก้า
ไม่ไหนวะเนี่ย
สิบ สิบเอ็ด สิบสอง
สิบเอ็ดแล้วเหรอ
สิบสามสิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด
ๆสิวะ
สิบเก้า
เอ้าเฮียกูลืมไปแล้ว quest เราตรงไหนวะ
ยี่สิบ ไปไปไป ชึบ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 
จะอยู่แถวนี้แถวนี้แม่งเถื่อน อย่าลงอย่าลงไปอย่าลงไปอย่าลงไป
เอา
พี่เปาทำอะไรอ่ะ
จะพูดทำไมแล้ว
อะไรพี่ตายแล้ว
พี่เปาทำอะไรนะไม่
พี่ตายแล้วเมย์จะเอาอะไรกับพี่
ไม่พี่เปาทำอะไร
เมย์จะเอาอะไรกับพี่
ฉันกำลังขอร้องอ้อนวอนเธออย่าไปทิ้ง
พี่ตายแล้ว
ไปไหนแล้วเนี่ย
ก็เมื่อกี้พี่ก็เพิ่งยูพูดอยู่ว่าไปดูศพพี่เปาดีกว่า
ขาวเดินไปทำไม
แพ้แน่เลยอ่ะหาไม่เจอ
ฮะเดินไปทางไหนเดินไปทางไหน สีขาวเดินไปทางไหน
เปิดตายแน่เมย์มาแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพูดจริงอะ
เฮ้ย
<laughs>
ขำพี่เปาสุดๆเลย เดินมาจุดเอ๊ะอะไรเนี่ย
เมมาแน่
ออกมาคือแบบอ้ายอะไรวะเจอเมย์โอ้โห